สวัสดีครับ จากที่ผมไล่เรียงไป 11 เกม ที่จะวัดผลว่าทีมไหนน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากที่สุด ระหว่าง 3 ทีม liverpool อาร์เซนอล แมนซิตี้ ในนั้นเนี่ยผมก็พูดอีกว่า จุดที่จะเป็นข้อสังเกตเป็น checkpoint ที่เราจะตรวจสอบก็คือ มีทีมไหนที่ทำแต้มหล่นก่อน แล้วเกมที่ 2 เหตุการณ์ที่ทำให้แต้มหล่นมันก็เกิดขึ้นที่สนามเอติฮัดสเตเดียม โดนก่อนมันเป็นอาการเดิมๆ ที่เป็นมาตลอดในปีที่ผ่านมา ในซีซั่น 2024 ต่อ 2025 แมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลามีอาการอย่างหนึ่งที่เป็นอาการที่สังเกตได้ชัดเจน นั่นก็คืออาการแพ้สัตว์ปีก ถ้าเจอทีมไหนก็ตามที่มีโลโก้มีสัญลักษณ์เป็นสัตว์ปีก ทีมของเป๊ปมีปัญหาเยอะเลย แต่ถ้าย้อนกลับไปในซีซั่น 2023 ต่อ 2024 อาการนี้ไม่เกิดขึ้น ในอาการแพ้สัตว์ปีกก็มีทั้งเสมอและแพ้ ในปี 2024 ต่อ 2025 เป๊ปแพ้สัตว์ปีกถึง 5 เกม 2 ใน 5 ก็คือแพ้ liverpool ในซีซั่น 2023 ต่อ 2024 มีอาการสะดุดเหมือนกันแต่เป็นอาการเสมอ ทีมของเป๊ปเนี่ยเสมอทีมที่มีสัญลักษณ์เป็นสัตว์ปีกอยู่ทั้งหมด 4 เกม อ่ะทีนี้มาไล่เรียงดู เอาล่าสุดก่อนเลยนะครับ อาการที่มันยังไม่หายนี่มันมากำเริบซ้ำโทมัสแฟรงค์มาคุมทีมสเปอร์ นาทีนี้เนี่ยสเปอร์เล่นได้น่าสนใจมาก ย้อนกลับไปในนัดชิงซุปเปอร์คัพซึ่งจะเป็น trophy แรกในการคุมทีมท็อตแนมสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์ก็เกือบที่จะเอาชนะเปเชได้ ยิงนำเปเชไปก่อน 2-0 แล้วจากการเปลี่ยนตัวนักเตะเปเชก็ไล่ตีเสมอจบด้วยสกอร์ 2-2 ดวลจุดโทษเปเชก็คว้า trophy ซุปเปอร์คัพไปครองได้ เป็นที่น่าเสียดายมากๆ ถ้าโทมัสแฟรงค์ไม่เปลี่ยนตัว มีโอกาสมากเลยนะครับที่ โทมัสแฟรงค์เนี่ย จะ คว้า trophy ให้กับท็อตแนมสเปอร์ได้ ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับ เพราะว่าดูจากฟอร์มและพอเปลี่ยนตัวปั๊บมันเห็นชัดเจน เกมที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยนะครับ ก็เห็นเลยนะครับว่าการเล่นที่เป็นระบบระเบียบ การที่บีบคู่ต่อสู้ได้ดีในทุกแดนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแนวรับ ในแดนบน ในแดนกลาง คู่ต่อสู้โดยเฉพาะนักเตะใหม่ของแมนซิตี้เนี่ย เล่นไม่ถนัด ได้บอลคู่ต่อสู้ก็ถึงช่วงแรกโอเคแล้วก็เห็นการครองบอลที่มากกว่าของแมนซิตี้ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าดูสัดส่วนการครองบอล มันก็ไม่ได้ฉีกหนีกันแบบ ขาดกระจุยเลย มันครองบอลระดับ 60-40 แมนซิตี้เนี่ยไม่มีโอกาสจะแจ้งมากสักเท่าไหร่ มีก็ติดเซฟติดบล็อก ของผู้รักษาประตูแล้วก็กองหลังแล้วก็แดนกลาง ที่ช่วยกันเล่นอย่างมีวินัยแล้วก็มีแบบแผน แต่จังหวะขึ้นบอลแล้วก็ทำเร็ว ใช้บอลยาวทิ้งบอลเร็วเลย ทั้งขึ้นไปทางริมเส้น แล้วก็ครอสซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย เป็นที่มาของสกอร์ขึ้นนำ 1-0 แล้วก็การ pressing การ counter press เข้าใส่ไปกดดัน ผู้รักษาประตูซึ่งเป็นผู้รักษาประตูวัยละอ่อนก็คือเจมส์ทรัฟฟอร์ด แล้วก็เมื่อโดนบีบ เจมส์ทรัฟฟอร์ดก็ทำความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ทุกตัวที่จะเป็นตัวคอยรับบอลเนี่ยนะครับ มีตัวที่ตามประกบ ปรากฏว่าทรัฟฟอร์ด ก็ จ่ายยัดให้ตัวที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็นั่นแหละนะครับเหมือนเสือที่จ้องตะปบเหยื่อ จังหวะนั้นแหละนะครับผู้เล่นของท็อตแนมสเปอร์นะครับก็เข้าถึงบอล แล้วก็ เข้าไปแซะ แล้วบอลเนี่ยก็หลุดมาหาผู้เล่นที่เข้าไป press ทรัฟฟอร์ด แล้วก็จากจังหวะที่ยิงจังหวะแรกดูเหมือนจะเป็นริชาร์ดิสัน แต่ปรากฏว่ามันไม่ถนัด ยิงไปติดแล้วก็จังหวะต่อเนื่องไปเนี่ย บอลมันก็หลุดไปหา กองกลางตัวใหม่ที่ยืมตัวมาด้วยซ้ำไปนั่นก็คือชาวปาริญญา ที่ เก็บตกบอลจังหวะนั้น แล้วก็ยิงสวนเข้าประตูไป เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในครึ่งแรก ประตูแรกเนี่ยจากเบรนแดนจอห์นสัน ก็เกิดจากจังหวะที่บอล จ่ายออกด้านข้างแล้วก็คูดุสพาบอล ขึ้นไปแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จ่าย ตัดเข้ามาแบรนดอนจอห์นสันเนี่ยนะครับ ก็ ควบเข้าหาบอลในจังหวะนั้นแหละนะครับบอลที่จ่ายน้ำหนักดี แบรนดอนจอห์นสันเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่จบสกอร์ได้ดีด้วยนะครับก็เคลื่อนที่ไปแล้วก็ไปถึงบอลก่อนแนวรับของแมนซิตี้อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จัดการยิงสวน มือของแทรฟฟอร์ดเข้าประตูไป นาที 35 แล้วก็ 45 บวก 2 ก็เป็นที่มาของการ pressing แล้วก็ แทรฟฟอร์ดก็พลาด ในเกมเห็นปัญหาชัดเจนของแทรฟฟอร์ด ที่พอโดนกดดันเนี่ยนะครับเริ่มมีอาการ ตั้งแต่ที่ผิดพลาดจนเสียประตูเนี่ยนะครับดูเหมือนแทรฟฟอร์ดเนี่ย ก็มีอาการสติหลุด จน เล่นแล้วมันไม่เหมือนเดิม ไม่เนียนไม่มีความมั่นใจนะครับหลายจังหวะเนี่ยกะจังหวะไม่ดีเลยนะครับ ดีแต่ว่ามันมีโชคตรงที่ว่าบอลเนี่ย มันไม่หลุดไปหาผู้เล่นของท็อตแนมสเปอร์ จบด้วยสกอร์ 0-2 โทมัสแฟรงค์เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ เป็นยาขม คนหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ที่สำคัญพอมาผสมผสานกับ ท็อตแนมสเปอร์เนี่ยนะครับ ทำให้มันเป็นส่วนผสมที่ เป๊ปเนี่ยไม่ชอบเป็นอย่างยิ่งเลย ทีมที่ทำให้เป๊ปเสียประตูมากที่สุด อันดับหนึ่งก็คือ liverpool ตั้งแต่มาคุมแมนซิตี้เนี่ยนะครับ พลาดท่าให้กับ liverpool เยอะสุด ทีมอันดับ2ก็เป็น ท็อตแนมสเปอร์นี่แหละนะครับแล้วก็โทมัสแฟรงค์ วางแท็กติกดีมากๆเล่นคล้ายๆเล่นกับเปเชเลยนะครับ ซึ่ง ต่อไปเนี่ยต้องจับตามอง แต่จาก ออกสตาร์ทซีซั่น ไปจนกระทั่งถึง สิ้นสุด นัดที่ 13 ซึ่ง ไปถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน liverpool เนี่ยจะไม่เจอท็อตแนมสเปอร์เลยนะครับจะเจอหลังจากนั้น อันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นข้อดี อาร์เซนอลเองก็จะเจอกับท็อตแนมสเปอร์เหมือนกัน ก็จะเจอประมาณสักนัดที่ 8 นัดที่ 9 นี่แหละนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับประมาณสัก เดือนกันยาตุลาเนี่ยนะครับที่อาร์เซนอลจะเจอกับสเปอร์ แต่ปรากฏว่า ใน 13 เกม liverpool ไม่เจอกับสเปอร์เลยทั้งแล้วก็ในเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับ ผู้เล่นคนหนึ่งของ แมนซิตี้เนี่ยนะครับก็มีอาการบาดเจ็บ นั่นก็คือนักเตะใหม่ก็คือรายานเอเนรี ซึ่ง บาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ได้จากจังหวะที่เข้าไปบล็อกจังหวะยิงประตู ของผู้เล่นของท็อตแนมสเปอร์นะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเหยียดขาไปแล้วไม่ได้เกร็งไว้รอรับการปะทะ ปลายเท้านี่สะบัดเลยนะครับจากนั้นก็มีอาการเจ็บแล้วก็ดูอาการอยู่พักหนึ่งไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนออกนะครับอาการเจ็บนี่มีมาตั้งแต่ ก่อนนาทีที่ 20 แล้วแต่ดูอาการแล้วไม่ไหวก็เปลี่ยนในจังหวะที่บอลตายนะครับ แล้วก็นักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนักเตะใหม่อย่าง รายานเชกี้แล้วก็ทิจานี่ไรเดอร์แล้วก็อีกหลายๆคนก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มอย่างที่ เคยทำได้ในเกมแรกนะครับในเกมที่บุกไปถล่ม วูฟแฮมตัน แล้วก็ นักเตะหลายคนที่ เป็นตัวหลัก ที่เคย ทำผลงานได้ดีปรากฏว่าการจัดตัวของเป๊ปเนี่ยนะครับก็ไม่มีนักเตะเหล่านั้นลงนะครับ ที่ดูจะพอมี Impact หน่อยหนึ่งก็มีมามูสนะครับที่ผมดูแล้วว่าน่าจะโอเคหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ยก็มี ภาพโดยรวมตอนนี้เนี่ย อาการแพ้สัตว์ปีกย้อนกลับไปดูในซีซั่น 2023 ต่อ 2024 นะครับ ปรากฏว่า เจอสัตว์ปีกแล้วทำแต้มหล่นเนี่ยนะครับ 16 ธันวาเนี่ยนะครับ เสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 ซีซั่นนั้น แมนซิตี้เป็นแชมป์ครับ แซงอาร์เซนอลเข้าป้ายไป 3 ธันวา เสมอท็อตแนมสเปอร์ 3-3 เล่นในบ้านด้วยนะครับทำแต้มหล่นไป 2 แต้มนะครับ แล้วก็ พบกับ liverpool 2 คนเนี่ยนะครับเสมอ 1-1 ทั้ง 2 คนเลยนะครับซีซั่น 2023 ต่อ 2024 นี่คือ 4 เกมของซีซั่น 2023 ต่อ 2024 ทีนี้นะครับถ้าตัด เกมล่าสุดที่ แพ้คาบ้านให้กับท็อตแนมสเปอร์นะครับ เอาเฉพาะเกมที่เจอสัตว์ปีกแล้วทำแต้มหล่นนะครับ 17 พฤษภาเนี่ยนะครับ แพ้คริสตัลพาเลซแล้วก็ ทำให้พาเลซเนี่ยนะครับได้แชมป์เอฟเอคัพจากฝีเท้าเอเซ่ 15 มีนา เสมอไบรตัน 2-2 นะครับ 23 กุมภา แพ้ liverpool คาบ้าน 0-2 15 มกราเสมอเบรนท์ฟอร์ด 2-2 ตอนนั้นเนี่ยคุณภาพของนักเตะของแฟรงค์เนี่ยนะครับยังไม่ดีขนาดนี้นะครับ 7 ธันวาเสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 เกมนั้นเนี่ยไปเยือนนะครับแล้วก็ต้นเดือนธันวาก็แพ้ให้กับ liverpool ที่สนามแอนฟิลด์ 2-0 24 พฤศจิกา แพ้ท็อตแนมสเปอร์ 0-4 นะครับ แพ้แบบโหดมากเละเทะเลยนะครับแล้วก็ 10 พฤศจิกา แพ้ไบรตัน 2-1 แล้วก็ 31 ตุลาแพ้ท็อตแนมสเปอร์ 2-1 แล้วก็ 28 กันยาเสมอนิวคาสเซิล 1-1 จากตัวเลขเนี่ยนะครับที่ผมไปเก็บข้อมูลมาเนี่ย ปรากฏว่า 10 เกมที่เจอกับสัตว์ทีมที่มีโลโก้สัตว์ปีกนะในซีซั่น 2024 ต่อ 2025 เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าแพ้ถึง 5 เกมนะครับ เสมอ 5 เกมนะครับแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยมันเป็น นัดชิง FA ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในพรีเมียร์ลีก 9 เกมแล้วก็ แพ้ liverpool ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ2 เกมเลยนะครับ ทีนี้ จากที่ผ่านมานะถ้า สภาพที่เล่นแล้วมันไม่ได้เหนือกว่าทีมที่มีสัญลักษณ์สัตว์ปีกนะ ทีมของเป๊ปเนี่ย มักจะพลาดแชมป์อันนี้มันมีเค้าลางแล้วอ่ะทีนี้เรามาดูอีกคู่หนึ่งนะครับที่เตะเป็นคู่สุดท้าย นั่นก็คืออาร์เซนอลซึ่งผมดูแค่ครึ่งเดียวหลังจากที่อาร์เซนอล ขึ้นนำ 2-0 จากสูตรเดิมๆนะครับ ที่ ได้ลูกตั้งเตะก็คือลูกเตะมุมนะครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำตั้งแต่แรกเลยนะครับเป็นยูเรทิมเบอร์ขึ้นโหม่งก็สูตร ตั้งแถวมาแล้วก็วิ่งแทรกเข้าไปนะครับแล้วก็ สุ่มเลยเดแคลนไรซ์เนี่ยเปิดมาแล้วก็โค้งลงตกหัวใครก็คนนั้นแหละนะครับปรากฏว่ามันตกใส่หัวทิมเบอร์ทิมเบอร์โขกเข้าประตูไปและอีกจังหวะหนึ่งก็เป็นจังหวะชุลมุนแล้วก็บอลเนี่ยมันมาตกอยู่ใกล้ๆทิมเบอร์ทิมเบอร์ก็เหยียดขาดีดเข้าประตูไป แล้วก็จากนั้นเนี่ยทิมเบอร์ก็มี assist ให้เพื่อน หนึ่งลูกนั่นก็คือบูกโยซาก้านะครับซึ่ง เกมนี้เนี่ยบูกโยซาก้าก็เจ็บนะครับแล้วก็โยเคเลส หลุดไปเกี่ยวบอลจากบอลที่ทะลุยาวมาแล้วก็พาบอลลากจากด้านข้างเนี่ยเข้าหากรอบเขตโทษแล้วก็ได้ช่องก็ยิงแฉลบผู้เล่นของลีดส์ เข้าประตูไปจากนั้นก็มาได้ลูกจุดโทษในช่วงทดเจ็บนะครับแล้วก็ยูเคเลสก็ ทำประตูที่2ของตัวเองได้เป็นประตูปิดกล่องในนี้เนี่ยปรากฏว่าพอไปดูในรายละเอียด เป็นประตูที่มาจาก ลูกตั้งเตะถึง2ลูกนะครับ ทั้ง2ลูกเนี่ยก็เป็นทิมเบอร์เนี่ยทำประตูได้ ลูกแรกเนี่ยเป็นการโหม่งทำประตูโดยตรงลูกที่2เนี่ยนะครับ แนวรับของลีดส์สกัดไม่เด็ดขาดแล้วก็บอลมันชุลมุนอยู่ในระยะกรอบ6หลานะครับทิมเบอร์ก็ เหยียดขาจิ้มปลายเท้าเข้าประตูไปนะครับ ในนักเตะที่เจ็บ ของอาร์เซนอลซึ่งเกมถัดไปเนี่ยจะเจอกับ liverpool นักเตะที่มีอาการเจ็บคนแรกก็คือโอเดการ์ด จังหวะที่ถูกเข้าปะทะแล้วก็ลอยแล้วก็หัวไหล่ลงกระแทกพื้นสนาม ก็ถูกเปลี่ยนตัวออก แล้วก็นาทีที่ 53 เนี่ยนะครับก็เป็นบูกโยซาก้าที่ทำประตูได้1ประตูด้วยนะครับ มีอาการเจ็บแฮมสตริงถ้าเจ็บแฮมสตริงเนี่ยนะครับไม่มีโอกาสได้เจอ liverpool แน่นอนก็ต้องหลังเบรกทีมชาติแล้วนะครับเร็วสุด ก็กลับมาหลังเบรกทีมชาติได้ซึ่งน่าจะมาหลังจากนั้นอีกนะครับ อาการบาดเจ็บของโอเดการ์ดเนี่ยก็ไม่น่าจะพร้อมที่จะลงสนามในสัปดาห์หน้าได้นะครับทั้ง2ตัวเนี่ย ไม่น่าจะลงสนามได้แล้วดังนั้นเนี่ยนัดหน้าเนี่ยทีมของอาร์เตต้าเนี่ยจะมาเยือน liverpool นะครับ อันนี้เนี่ย จะเตะ สิ้นเดือนเลยวันที่31สิงหานะครับเป็นคู่ดึกเป็นคู่เอกเลยนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยก็น่าสนใจเตะในวันเดียวกัน แมนซิตี้เนี่ยจะไปเยือนไบรตันนะครับ เตะ คู่2ทุ่มนะครับเนี่ยเป็นอะไรที่ น่าจับตามองมากๆตอนนี้ ต้องลุ้นอย่างเดียวเลยว่า liverpool ไปเยือนนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ เราสามารถเก็บ3แต้มได้หรือเปล่า ตอนนี้ปัญหาของ liverpool คือ มีผู้เล่นบาดเจ็บ นั่นก็คือเจเรมี่พิมพงศ์ซึ่ง ถ้าให้เลือกตัวที่เหมาะสมที่สุดที่จะเล่น ในเกมที่เจอนิวคาสเซิลเนี่ย ผมก็มองว่าเป็นโซโบนี่แหละนะครับที่ ดูน่าจะลงตัวมากที่สุดแล้ว แบรดลีย์ ก็เพิ่งกลับมาซ้อม นะครับโจโกเมส ก็ไม่น่าจะยืนระยะได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ยังซ้อมหนักๆไม่ได้นะครับยังเล่นแบบเข้มข้นไม่ได้ ตัวที่เล่นในตำแหน่งนี้ได้ดีแล้วก็ มักจะทำได้ดีทั้งรับทั้งรุกด้วยนะครับนั่นก็คือโซโบนะครับส่วนเคอร์ติสโจนกับวาตารุเนี่ยนะครับผมก็มองว่า ไม่เหมาะที่จะลงเจอคู่ต่อสู้ที่เร็วๆแบบนี้นะครับเคอร์ติสโจนเนี่ย ยังไม่แม่นเรื่องการยืนตำแหน่งนะครับ ส่วนวาตารุเนี่ย ขาดความคล่องตัวขาดความเร็วนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเจอ ตัวรุกที่เร็วๆของนิวคาสเซิลซึ่งทั้ง3ตัวนี้เร็วหมดเลย ในเกมที่เยือนนิวคาสเซิลซึ่ง จะ เป็นการเล่นแบบคู่ต่อสู้เนี่ยต้องเล่นแบบเข้มข้นแล้วก็เข้าบอลหนัก ผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับ ตัวรุก3ตัวเนี่ยนะครับเร็วทุกตัวนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่จะจัดตัวผู้เล่นที่จะลงเล่นเกมในลักษณะนี้เนี่ยผมมองว่าตัวที่เหมาะสมมากที่สุดเนี่ย ก็น่าจะเป็นโซโบนี่แหละนะครับแล้วก็โดยรวมเนี่ยตัวอื่นๆเนี่ยผมมองว่าโอเคนะครับ แล้วก็มีบางเว็บไซต์เหมือนกันที่ ตัดรายชื่อของฟลอเรนเวียสออกนะครับ คือกะว่า liverpool เนี่ยใส่ตัวลงไปเน้นเกมที่จะต้องบดเบียดกัน แต่ผมคิดว่า มันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับก็จัดตัวแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละลงไปเล่นกับนิวคาสเซิล นะครับโดยมีฟลอเรนเวียสนะครับ เล่นด้วยเพื่อให้ฟลอเรนเวียสเนี่ยนะครับ รู้แล้วก็จับจังหวะได้ว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับเวลาคู่ต่อสู้เนี่ย เข้ามาปะทะ กรรมการนี่ค่อนข้างจะปล่อย อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมว่าการบอกเล่าเนี่ยมันไม่สู้ให้เจ้าตัวเนี่ยเป็นประสบการณ์จริงแล้วก็บรรยากาศ ของกองเชียร์ที่อยู่ข้างสนามเนี่ยที่จะกดดันมาเนี่ยนะครับฟลอเรนเวียสเนี่ยนะครับ จะจัดการกับมันยังไง ส่วนตัวที่จะเป็นทีเด็ดเนี่ยในทัศนะผมเนี่ยผมมองว่าเป็นอูโกอิกิติเก้นี่แหละครับ ที่น่าจะเป็นตัวทีเด็ดแล้วก็โมนะครับในช่วงต้นซีซั่นเนี่ยเราคาดหวังกับโมได้แล้วก็ ในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีอัฟกันเนชั่นครับ โมเนี่ยก็คงจะต้องกลับไปเล่นให้กับทีมชาติ ดังนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยอูโกอิกิติเก้เนี่ยโอเคแล้วแล้วก็โคดี้กัปโปเนี่ย ก็ทำผลงานได้ดี เพียงแต่ว่าปรับในตำแหน่งแบ็คขวา พอเอาโซโบไปลงแบ็คขวา มันก็ทำให้3นักเตะที่เราลำบากใจที่จะให้เล่นพร้อมกัน นั่นก็คือ แมกกากราฟโซโบ ก็สามารถอยู่ในสนามได้พร้อมๆกันทั้ง3คนเพราะว่าโซโบเนี่ยสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วก็สามารถ invert เข้ามาบีบพื้นที่ในแดนกลางได้อีก ผมมองว่าตัวที่ตอบโจทย์ตอบแท็กติกนี้ได้ดีที่สุดเลย ก็น่าจะเป็นโซโบนี่แหละอันนี้คือทัศนะส่วนตัวผมนะ นี่ครับนี่ภาพรวมๆนะครับตอนนี้ checkpoint ระหว่างทั้ง3ทีม ตลอด11เกมเพราะว่า11เกมเนี่ย ทั้ง3ทีมเนี่ย จะเจอกันครบเป็นมินิลีกรอบแรก จะเจอกันคนละครั้งนะครับโดย มีอาร์เซนอลเนี่ยมาเยือน liverpool แล้วก็ liverpool เนี่ยจะไปเยือนแมนซิตี้ แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ย ก็จะไปเยือนแมนซิตี้ด้วย ผมมองว่าไอ้เกมพวกนี้แหละนะครับเป็นเกมที่จะชี้วัด แล้วก็สเปอร์เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับ ที่ต้องจับตามองนะครับแต่ถ้าโปรแกรมยุโรปเข้ามาเมื่อไหร่ ผมก็มองว่า ทีมของโทมัสแฟรงค์เนี่ยนะครับก็จะเริ่มส่อให้เห็นอาการบางอย่างแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับบอลยุโรปเนี่ยมันจะเข้ามาเนี่ยก็ เป็นช่วงระหว่างปลายกันยานะครับพอจับสลากวันที่28เนี่ยนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับก็ จะเริ่มเข้าสู่โปรแกรมของบอลยุโรปแล้วเดือนกันยาตุลานะครับพฤศจิกานะครับ สิ้นพฤศจิกาแล้ว เราถึงจะมีโอกาสเจอท็อตแนมสเปอร์ครับแต่แมนซิตี้เจอไปแล้วนะครับเดี๋ยวอาร์เซนอลก็จะเจอประมาณสักกันยาตุลานี่แหละครับ สวัสดีครับ